ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่อง
คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าวันนี้นะคะมีเรื่องลับๆของคุณผู้หญิงมาเล่าให้ผู้หญิงฟังโดยเฉพาะเลยค่ะพอสอนได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะทำให้ทราบว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงเราเนี่ยนะคะมักถูกรบกวนด้วยปัญหาที่เรามักไม่กล้าจะบอกใครค่ะ โดยเฉพาะปัญหาเหล่านี้เลยค่ะ ตามมาด้วยปัญหาที่น่ารำคาญใจซึ่งเป็นปัญหาลับๆอีกเหมือนกันนะคะอย่างเช่น พุงป่องอ้วนง่ายแม้เราจะทานนิดเดียวผิวแห้งมีฝ้ากระจุดด่างดำปวดข้อปวดเอวปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ตรงเวลาเลือดประจำเดือนมีสีคล้ำกลั้นปัสสาวะก็ไม่อยู่ คุณผู้ชมคะ เกิดเป็นผู้หญิงนี่แท้จริงแสนลำบากจริงๆเลยนะคะเพราะทราบไหมคะว่าปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะซึ่งเกิดจากการขาดสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การขาดสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงนอกจากทำให้เกิดปัญหาลับๆที่ไม่กล้าบอกใคร ยังทำให้ร่างกายเสื่อมและแก่เร็วอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัยก็ต้องรักษาสมดุลของฮอร์โมนให้ดีค่ะ ด้วยการทานฮอร์โมนเสริม ซึ่งฮอร์โมนก็มีหลายประเภท ทั้งประเภทฮอร์โมนสังเคราะห์ที่คุณหมอจ่ายให้กับคนที่มีปัญหาหรือคนวัยทองค่ะ แต่ฮอร์โมนพวกนี้จะมีคุณหมอคอยควบคุม หรืออีกวิธีที่ปลอดภัยก็คือการทานอาหารสกัดเป็นฮอร์โมนเสริมจากธรรมชาติค่ะ
ยิ่งอ่านก็ยิ่งทราบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสารอาหารหลายอย่างเลยนะคะตามธรรมชาติที่ช่วยเสริมฮอร์โมนแล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกายของผู้หญิงเราได้ค่ะอย่างเช่นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองมีสารไฟโตเอสโตรเจนทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงช่วยบำรุงต่อมไร้ท่อและมดลูกให้แข็งแรงค่ะสารสกัดจากทับทิมช่วยเติมเต็มความเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบได้ค่ะส่วนคอลลาเจนจากปลาทะเลเสริมสร้างเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆให้แข็งแรงทำให้อกตึงกระชับไม่หย่อนคล้อยค่ะสารสกัดจากมะเขือเทศช่วยให้ฮอร์โมนเพศสมดุลและยังช่วยให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นด้วยค่ะ มีการค้นพบว่าถ้าเราได้รับสารอาหารในกลุ่มนี้แบบครบถ้วนเลยนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือฮอร์โมนเพศของผู้หญิงเราเนี่ยค่ะจะมีความสมดุลขึ้นนะคะซึ่งจะทำให้ปัญหากวนใจส่วนใหญ่ของผู้หญิงเราอย่างเช่น กลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องเล่านี้นะคะก็โทรไปหาข้อมูลกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง นะคะ สามหกสาม แปดเก้าสี่สี่ นี่ก็เป็นคำตอบในการแก้ปัญหาลับๆของผู้หญิงนะคะที่ผู้หญิงเล่าเรื่องอยากจะเอามาบอกต่อคุณผู้หญิงเป็นความรู้กันค่ะ
สนับสนุนช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องโดย Femine คำตอบลับๆของผู้หญิงโดยเฉพาะ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม แปดเก้าสี่สี่